ชาวราศีพิจิก อาจารย์หมอช้างทำนายทายทักบอกว่า ชีวิตถึงคราวรวย เรื่องที่เป็นสิริมงคล ท่านจำเป็นจะต้องได้รับ มีเกณฑ์จะได้สมดั่งใจหมายก่อนสิ้นเดือนกันยายน ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐี สวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ กราบสวัสดีชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันโต Channel เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงก่อนสิ้นเดือนกันยายน ชีวิตของท่านถึงคราวรวย เรื่องที่เป็นสิริมงคล ที่ชีวิตของท่านจำเป็นจะต้องได้รับรู้หรือได้รับ ช่วงก่อนสิ้นเดือนกันยายน มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะประสบพบเจอกับความสำเร็จดั่งใจหมาย ต่อจากนั้น ชีวิตของท่านจะร่ำรวยเงินทองกลับกลายเป็นเศรษฐีแบบไม่ทันตั้งตัว ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาพิเศษสำหรับชาวราศีพิจิก ไม่ว่าจะเป็นดาวใหญ่หลายดวงด้วยกัน ที่ได้โคจรเคลื่อนย้ายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ หรือดาวอังคารก็ตาม ที่ได้มีการเคลื่อนย้ายในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา เริ่มส่งผลในทางด้านที่ดีถึงชาวราศีพิจิกในช่วงปลายเดือนกันยายน เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงนี้ต้องบอกว่า อยู่ถูกที่ถูกเวลา และสถานการณ์ต่างๆถูกบีบบังคับให้ชาวราศีพิจิกตกอยู่ในขุมทรัพย์สมบัติ ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านอยู่ในช่วงที่พลิกฟื้น และเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านยังคงรับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของชีวิตในช่วงนี้ ว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านเริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลง ส่งผลไปในทางด้านที่ดี โดยเฉพาะเรื่องการงานและการเงินของท่านในช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ดีและพีคที่สุดสำหรับชาวราศีพิจิก โดยเฉพาะเจาะจงเรื่องของค่าใช้จ่าย ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายของท่านจะหยุดนิ่ง จะมีผู้คนเข้ามาแบ่งเบาภาระหน้าที่ ส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อน ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีพิจิกในช่วงปลายเดือนกันยายน การเงินการทองของท่านอยู่ในจุดที่ดี ส่วนเรื่องของการงาน ยังมีผู้คนให้ความสนใจ และยังคงสนับสนุนชีวิตของท่านแบบไม่ขาด การงานของท่านถือว่ามีข่าวดี มีเรื่องดวงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และยังคงเน้นเรื่องของความสบายใจ เดือนนี้ปัญหาต่างๆจะคลี่คลาย จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือช่วยเจรจา การงานของท่านก็จะสำเร็จเห็นผลได้ดี ชีวิตของท่านมีตัวช่วยทั้งเพื่อนร่วมงานและผู้หลักผู้ใหญ่ ถือว่าเป็นราศีที่มีจังหวะดวงดีมีความแรง เรื่องงานที่ท่านนั้นได้เจอคนเยอะแยะมากมาย อย่างเช่น งานออกบูธประชุมสัมมนา การที่ท่านได้ไปพบปะเจอผู้คนมากมาย สิ่งเหล่านี้จะช่วยแปรเปลี่ยนสู่ความสำเร็จความก้าวหน้า ถ้าชีวิตของท่านไม่ได้ไปไหนเลย ท่านจะเกิดความกดดัน และระวังจะขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานของท่านหรือคนใกล้ชิด ถือว่าเรื่องการงานในช่วงปลายเดือนกันยายนของชาวราศีพิจิก ทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวและถูกที่ถูกเวลา ปัญหาหนี้สินที่ท่านเคยประสบพบเจอในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายและหายไป และที่สำคัญเป็นเดือนที่เริ่มมีพลังงานธาตุดินเข้ามาส่งผลให้เรามีพลังงานมากขึ้น และการงานของท่านจะมีการลงทุนหรือเปิดอะไรใหม่ๆ เช่นสินค้าใหม่ พนักงานประจำมีลูกน้อง ตำแหน่งงานใหม่ๆ การงานของท่านมีโอกาสได้รับรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทาง แต่ชีวิตของท่านเป็นคนที่เก็บเล็กผสมน้อย และลงทุนเงินเป็นก้อน เพื่อที่จะหวังผลประโยชน์ตอบแทนในภายภาคหน้า ถือว่าการงานในช่วงปลายเดือนกันยายน หมอช้างได้ทำนายทายทัก ว่าเจนดวงชะตาชีวิตของชาวราศีพิจิก ทุกสิ่งทุกอย่างจะดูดีขึ้น และการเงินของท่านถือว่าอยู่ในจุดที่พีคและปังสุดๆ มีโอกาสได้รับรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทาง มีโอกาสได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ประจำ รายได้พิเศษ รายได้หลากหลายช่องทางทยอยเข้ามาพร้อมๆกัน ส่วนเรื่องของโชคลาภและการลงทุน คนไหนที่ชอบเสี่ยง มีเกณฑ์ที่จะมีลุ้นได้รับข่าวดี ปัญหาหนี้สินที่เคยติดขัด ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลาย และเป็นราศีที่จะมีความมุ่งมั่น ความมั่นคงร่ำรวยในปลายเดือนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจและเข้าข้างตัวของท่าน บุญกุศลที่ท่านได้เคยสะสมมาในครั้งอดีตที่ผ่านมา จะมาช่วยหนุนนำให้ชีวิตของท่านนั้นหลุดพ้นจากอุปสรรคและความวุ่นวายในการทำงาน ชีวิตของท่านจะเห็นทางสว่างและจุดคลี่คลายของปัญหาเหล่านั้น ชีวิตของท่านกำลังจะก้าวหน้าสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้าอันใกล้จะถึงนี้ ถือว่าชาวราศีพิจิกในเดือนสิงหาคมหรือเวลาที่ผ่านมา ชีวิตของท่านอึดอัดใจมาพอสมควร ปีนี้ปีพุทธศักราช 2567 ชีวิตของท่านยังไม่เคยประสบพบเจอกับความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอัน นับจากนี้ไปจนถึงช่วงปลายเดือนกันยายน ดวงทางด้านเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายหรือการเจรจา ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีความเจริญก้าวหน้าส่งผลดีไปหมด แต่ให้ท่านนั้นระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจา หรือเรื่องการสื่อสารในการทำงานของท่าน อาจจะมีคดีความฟ้องร้องกันได้ เรื่องเล็กๆน้อยๆจะกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ ให้ท่านหลีกเลี่ยงคำพูดคำจาของท่านให้ดี ส่วนเรื่องการเงินในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ชาวราศีพิจิกท่านมีการเงินเสียรายได้ไปเยอะ ค้าขายยังคงไม่คุ้มค่ากับที่ลงทุนไป แต่นับจากนี้ไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนกันยายน ชีวิตของท่านจะสุขสมหวังดังที่ท่านได้ตั้งหมายเอาไว้ โชคชะตาฟ้าลิขิต ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจให้กับชาวราศีพิจิก ถ้าหากมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ชีวิตของท่านมีโอกาสถูกหวยรวยโชค ได้หยิบจับเงินแสนแขวนเงินล้านแบบไม่ทันตั้งตัว และชีวิตของท่านจะได้นำเงินเหล่านี้ไปปิดยอดหนี้ของท่าน ถือว่าเป็นช่วงปลายเดือนที่เข้าข้างชาวราศีพิจิกเป็นอย่างมาก ชีวิตของท่านจะสุขสมหวังดั่งใจหมาย มีเงินไหลเข้ามาในชีวิตของท่านแบบรัวๆ ทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือจนเหลือใช้เหลือเก็บ และชีวิตของท่านก็จะกลับกลายเป็นเศรษฐีไม่ทันตั้งตัว มีรถใหม่ป้ายแดง มีบ้านหลังโต ทุกสิ่งทุกอย่างช่วงปลายเดือนกันยายน จะเป็นเวลาพิสูจน์ จะเป็นช่วงระยะเวลาที่พิสูจน์ชีวิตของท่าน ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ปรับเปลี่ยนชีวิตของชาวราศีพิจิกเป็นอย่างมาก ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ถือว่าเปลี่ยนจากร้ายกลับกลายเป็นดี และเปลี่ยนจากชีวิตของท่านที่ไม่มีอะไร ท่านก็จะร่ำรวยมีเงินจับจ่ายใช้สอยจนเหลือใช้เหลือเก็บ ถือว่าช่วงปลายเดือนกันยายนเป็นช่วงที่ดี และเป็นช่วงที่ถูกโฉลกกับชาวราศีพิจิกเป็นอย่างมาก และขอให้ชาวราศีพิจิก ให้ท่านนั้นหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลให้กับชีวิตของท่านเอง เพื่อที่จะสร้างเสริมบุญบารมีให้กับเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่าน ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญทำทานให้กับคนตกทุกข์ได้ยาก หรือกรวดน้ำทำบุญให้กับสรรพสัตว์ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามจองล้างจองผลาญชีวิตของท่านอยู่ เพื่อที่จะปลดปล่อยให้วิญญาณเหล่านั้นเป็นอิสระแก่ชีวิตของพวกเขาเอง ผลบุญกุศลที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ก็จะย้อนกลับมาสู่ตัวของท่าน ขอให้ชาวราศี.พิจิกน้อมรับคำทำนาย กล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้ง เพื่อเปิดดวงมหาโภคทรัพย์ เปิดรับสิ่งใหม่ๆเปิดรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของท่าน อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ พิมพ์ลงในใต้คอมเมนต์ เพื่อที่จะให้ชีวิตของท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และส่งผลให้ชีวิตของท่าน ไม่ว่าจะทำงานหรือทำกิจการงานแบบไหน ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไร้อุปสรรคขวากหนาม ชีวิตร่ำรวยเงินทองกลับกลายเป็นเศรษฐีแบบไม่ทันตั้งตัว และชีวิตของท่านก็จะสุขสมหวังเป็นเจ้าของธุรกิจเงินล้านในเร็ววัน ขอให้สมพรปาก สาธุ สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปนี้ ให้ชาวราศี.พิจิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย แต่ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับชาวราศี.พิจิก ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ